ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ครับวันนี้ผมก็จะมา พาเพื่อนๆพี่ครับมาชมภาพบรรยากาศของการ ทอดเทียนจำพรรษาแล้วก็
เรียนชายคนหนึ่งนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่ง
ในโอกาส งานเข้าพรรษาด้วยนะครับ
ตัวแทน
ซึ่งวันนี้นะครับคณะครูแล้วก็นักเรียน จากโรงเรียนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนบ้านเนินมหาด โรงเรียนวัดกระทิงแล้วก็โรงเรียนเขาคิชฌกูฏวิทยานะครับวันนี้ก็จะมาทอดเทียนพรรษาครับเนื่องในวันอาสาฬหบูชานะครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านเนินมหาด วันนี้ ถือว่า เป็นวันอีกวันหนึ่ง ได้มีโอกาส นำนักเรียนโรงเรียนบ้านเนินมหาด ซึ่งเป็นปัจจุบัน ถือว่าธรรมศาสตร์ คือท่านจะต้องขอพระรัตนตรัย ถือว่า วันพรุ่งนี้ เป็นวันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ครั้งแรกในโลก แล้วก็ อีกเช่นเดียวกันเป็นเช่น ถึง แสวงหรือ ให้พบที่ใดไม่สามารถที่จะบรรลุได้ มันดวงดีเห็นว่า ได้ วันนี้ เรา ได้บรรลุธรรมอันพิเศษแล้ว เราได้ยินอย่างนี้ ท่านหนึ่ง ว่าเออนั่งลงมันจะเป็นเจ้า คือแสดงธรรมครั้งแรกด้วยและครั้งแรกของโลกด้วย สว่างส่วนหนึ่งของหลักธรรม ที่ถ่ายทอดโดยพระธรรม คือคำสอนความมืด นะ ไม่มีผู้ที่จะนำแสงสว่าง นี้ ของคว่ำเหมือนของหาย ให้เกิดขึ้น นะพระ องค์ทรงประกาศ ศาสนาแล้ว
รักษาประเพณี ลองดูอ่ะหนึ่งสองสาม ไปไปเลยอ่ะ พุกจับเทียนดิพุกไหวนะไหวนะ เข้าในเลยอ่ะ เข้าในนี้เลย ค่อยๆช้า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 ๆไม่ต้อง ช้า เข้าใจไหมว่าคุยกับหลวงพ่อ
พ่อแม่พี่น้อง ชาวทุ่งตะอิน และก็พันคะแนนและหมู่บ้านใกล้เคียงนะคะ ดิฉันผู้ใหญ่จำปานะคะก็ ถ้าเรื่องไมค์ก็ไม่ค่อยเก่งนะคะถ้าด้านนอกโอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มีใจจิตศรัทธาที่ร่วมบุญ เป็นกองทุนแม่ของแผ่นดิน นะคะ วันที่สาม วันที่สี่นะคะเป็นวันที่เราจะไปแห่ เงินฝันถุง มาจากอันนี้เป็นงานแบบงานใหญ่นะคะเราจะต้องเตรียมตัวกัน เดี๋ยววันถึงถึงวันแล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่จะนัดหมายอีกทีนะคะเพราะว่าเป็นโครงการกองทุนแผ่นดินแม่กองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นที่เคารพ เพื่อนำไปไว้ที่ที่บ้านของเรานะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วม บุญในวันนี้ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ทุกท่านด้วยเถิด
ขอบคุณครับ